ลงสนามมาแล้ว เลขที่2ของที่ผ่าน5คูณ80 7 5คูณ80 7ปีไทยไม่ใช่5คูณ8
การจากการใจเทคนิค5 2
ไม่หนึ่งโรงเรียนวรพัฒน์ ครับ
ปล่อยตัวครับ ช่องวิ่งที่3นำอยู่นะครับ
3 2และเป็น ช่องวิ่งที่1ช่องที่5ครับ แสงทอง 1 2 3 4อันวันนี้จะมาเป็นที่2ได้หรือไม่ของจุดสนามโรงเรียนเดียวในเราครับที่ส่งช่องวิ่งที่2ได้หรือไม่ ที่2ครับช่องวิ่งที่2นั้น นำอยู่เลยทีเดียว มาไกลเลยที่2 2 3ครับ2 3มีการเปลี่ยนแปลงได้2 3มีการเปลี่ยนแปลงได้ถ้าหากว่า ลาลงไป ออกจากจุดปล่อยตัวมาแล้วครับ 400 เมตรภาคกีฬาช่วงที่2
กีฬายืนครับยืน
แสงทองวิทยา และช่องวิ่งที่7หาดใหญ่เทคโนโลยี
เข้า ที่ ระวัง
ได้ดีหมดเลยอะ เบียดข้างครับเบียดข้าง315วัน2เปลี่ยน
โรงเรียนเด็กหญิงอภิฐานวลศ และเด็กหญิง ปุณยาเผือกน้อยผู้ถือพานพุ่ม เด็กหญิงณัฐวรรณ
ลบ นายสรัญยูบุญทองแก้วผู้ถือธงนางสาวเฉลิมขวัญเชื้อรามจำนวนนักเรียนทั้งหมด120 คนนักเรียนชาย117 คนนักเรียนหญิง
เฮ้ยเครียดหรือเปล่า
เพื่อขบวนมีป้ายชื่อโรงเรียนพานพุ่มและพระบรมฉายาลักษณ์ริ้วขบวนธงและพานพุ่มแฟนซีค่ะ
โยนโยน โยนเลย
สุโขปัญญาปฏิราโภความได้ปัญญาทำให้เกิดความสุข ชื่อผู้อำนวยการโรงเรียนนายวิวัฒน์ชัยสุนทรพิพาท ผู้ฝึกซ้อมนางหนึ่งฤทัยจันทองนางสาวลลิดาอักษรพงศ์และนางสาวทิพวรรณศรีสุวรรณ
สีธงโรงเรียนชมพูม่วง
และสำหรับขบวนต่อไปนะครับเป็นขบวนของโรงเรียนสมัยศึกษา และเด็กหญิงชนิการวิจิตรพันธ์ ชื่อผู้อำนวยการโรงเรียนนายกำพรบุญเลิศ
นายกสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาประธานจัดการแข่งขัน นำคณะกรรมการลงสู่สนามครับ
ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกรีฑานักเรียนนักศึกษาโรงเรียนเอกชน
จังหวัดสงขลาศรีณบัดนี้สวัสดีครับ
และนี่คือพิธีเปิดความยิ่งใหญ่ของการแข่งขันกรีฑานักเรียนนักศึกษาโรงเรียนเอกชนจังหวัดสงขลาครั้งที่ 4
สมานกุลวิทยาคาร ประวัติทางด้านกีฬาเริ่มเล่นกรีฑาตั้งแต่อายุ 8 ปี ปีพุทธศักราช 2552 ถึง 2553 ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
การแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีแข่งขันที่จังหวัด
อีกครั้งหนึ่งของ โรงเรียนเอกชนจังหวัดสงขลา
กีฬาปีพุทธศักราช 2523 เป็นตัวแทนโรงเรียนเทศบาล 2 เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลกีฬาเทศบาลเมืองหาดใหญ่ได้รับรางวัลชนะเลิศปีพุทธศักราช 2532 เป็นตัวแทนของจังหวัดชุมพรแข่งขันกีฬาแห่งชาติ เข้าร่วมเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยมหิดลแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลและจิตวิทยาการกีฬาปีพุทธศักราช 2543 ชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอลครูของคุรุสภาอำเภอหาดใหญ่ได้รับรางวัลนักกีฬาดีเด่นวอลเลย์บอลครู สงขลาจำกัดปีพุทธศักราช 2512 รองชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอลครูโรงเรียนเอกชน